องค์สมเด็จพระบิดา ต้องถูกไอ้กมลสิงห์ มันทำร้าย ตอนนี้พระบิดาของข้า ทรงประชวรหนัก เอาไว้ให้น้องข้ากลับมาก่อน กมลสิงห์ เราก็คงจะได้ปะหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
อ้าว พระน้องท่านพิทุมาศ ด้วยยามนี้ ร่ำเรียนเพลงดาบเพลงทวน
พระเจ้าค่ะ
จบสิ้นแล้วเหรือ แล้วเป็นอะไรนะเก่งๆเก่งๆเพราะอะไร
นั่งไม่ได้
อ๋อนั่งไม่ได้เพราะเรายืนคุยกันน้อง
พระเจ้าค่ะ
เสื้อเพชรขับใช่ไหม
เพราะว่า ขอบคุณมากครับ
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณ ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับของดีเมืองราชบุรีนะครับ
ครับอันนี้ของดีใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
การกลับมาในครั้งนี้ก็กระหม่อมไม่ได้มาเพียงคนเดียวพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อม
มาใคร
มีคนรักนำมาให้รู้จักกับเสด็จพี่พร้อมด้วยเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เจ้ากลับมาก็ดีแล้วพร้อมด้วยคนรักของเจ้า มีแต่เรื่องสดใสเข้ามาในแผ่นดิน แต่เจ้ารู้ไหม ว่าแผ่นดินสิงหานครแห่งนี้ มีแต่ความทุกข์ทม และทมใจ เนื่องจากว่า พี่จะพาองค์สมเด็จพระบิดา มาพบกับเจ้า
รีบพามาเถิดพระเจ้าค่ะก็กระหม่อมคิดถึงใจจะขาด
เจ้ารอตรงนี้กันนะ
พระเจ้าค่ะ ทำตัวตามสบายเลยนะ เสด็จพ่อพร้อมด้วยเสด็จพี่นั้นเปรียบเสมือนคนกันเอง ไม่รู้ว่าเสด็จพ่อนั้นจะเป็นยังไงบ้าง คิดถึงเหลือเกินไม่ได้เจอสักนาน
พิทุมาศน้องพร้อมหรือยัง ที่จะพบองค์สมเด็จพระบิดากาลสูตรพระบิดา มาหาเจ้าแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ใครเนี่ย
พ่อเองพ่อ หน้ากากหลุดไปแล้ว
เสด็จพี่เอาใครมาขึ้นเฝ้าหรือพระเจ้าค่ะ
นี่พ่อเองจำพ่อไม่ได้เลยลูก ที่จะมาตั้งเมื่อไรพ่อรอคอยการกลับมาของเจ้าลูกเอ้ย
เสด็จพ่อ
เห็นสารรูปพ่อไปแล้วเนี่ย
ทำไมเสด็จพ่อถึงได้อยู่ในสภาพแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
ก็เพราะไอ้กระบอกสิงห์มันนำพ่อไงพ่อสู้มันไม่ได้ลูกเอ๊ะ
ไอ้กมลสิงห์
เดี๋ยวก่อนลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
เห็นขา ใครลูก
เป็นของขวัญของฝาก
ฮะ
นำมาให้เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
ลูกรักของพ่อเจ้าเนี่ยมันรู้ใจพ่อจริงๆเลย
ทำไม
ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะสนองคุณพ่อแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ใช่ สิพ่อ
พ่อ
ไม่ใช่แบบนั้น
เอา
รักษาตัวเองให้หายก่อน
พ่อไม่ไหวลูกขอบใจมากลูก
นี่ถ้าหากว่ากระหม่อมเดาไม่ผิดเสด็จพ่อเป็นมะเร็งใช่ไหมพี่เจ้าค่ะ
มะเร็งพ่อ
ดูผมร่วงหมดเลย
กูไม่ได้เป็นมะเร็งโดนไอ้กับมรสิงห์มันทำมาลูก
ไอ้คุณมรสิงห์มึงกล้ามาหยามกูถึงขนาดนี้
ใช่
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนเอ็นี่เป็นอะไรกับเจ้าเป็นคู่มันเป็นแฟนเจ้าเหรอ
คนรักก็กระหม่อมพระเจ้าค่ะ
คนรักของเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าสองคนไปออกสงครามเถิดอยู่ทางนี้พ่อจะดูแล
ทำไม ไม่ต้อง
ไอ้หมาห่วงก้าง
ถีบเสด็จพ่อนี่จะบาปไหมพระเจ้าค่ะ
บาปลูกบาปไอ้เขาอย่าดึงนะไอ้เหี้ยเสื้อแอคคาราบาวกูซื้อมา300 กว่าบาทนะไอ้สัตว์ดึงเครื่องเลยกู
การในครั้งนี้
ดึง
เกล้ากระหม่อม และพร้อมด้วยเสด็จพี่ จะไปแก้แค้นให้กับพระบิดา
ดีแล้วพ่อขออำนวยอวยชัยขอให้เจ้าสองคนได้รับชัยชนะแก้แค้นให้พ่อลูก
แต่การยกทัพไปในครั้งนี้กระหม่อมจะไปเพียงลำพัง นั้นไม่ได้กระหม่อมต้องการอยากจะให้พระบิดานั้นติดตามกระหม่อมไปด้วยพระบิดาคือกำลังใจของกระหม่อม
ทำไม ลูกพ่อ พ่อสภาพอย่างนี้จะให้พ่อไปหรือจะบ้าหรือเปล่า
พระบิดาต้องไปกับกระหม่อม
พ่อไปไม่ดีพ่อจะดูแลคนรักของเจ้าเอง ไปเถอะ พ่อไปไม่ไหว
เสด็จพ่อไปด้วยกัน
เข้าพักเถอะน้อง เดี๋ยวพี่จะกลับมา
แต่พ่อขึ้นเอวไปไหน เดี๋ยวก่อน
สั่งให้เคลื่อนกองทัพ จะไปปราบ
เสด็จพ่อขึ้นเอวเลย
ศัตรู เมื่อมึงมาท้าสู้ มึงกับกูต้องรู้กัน พระบิดา พระบิดาต้องไปกับเก้ากระหม่อมใช่ไหม
บอกน้องรักอย่าพันชา บอกบิดา อย่างเร็วพัน
ใจเย็น
ลูกจะไป หายโลมหลัน พวกมัน ต้องตาย
ทำพระบิดาดีๆหน่อย ไป การในครั้งนี้พระบิดาต้องไปเกล้าหม่อมเพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจและชัยชนะกลับสู่แผ่นดิน